โอเคครับ ก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง ICEKHASA อีกเช่นเดิม และก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นะครับ วันนี้ผมก็จะมารวมตัวละครที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ หรือว่าเซตตัวละครที่เสียชีวิตไปแล้วในอนิเมะนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันมีการชุบหรือว่ากลับมาในอนาคตอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่าเท่าที่ผมจำได้นะครับ ก็มี หก ตัวนี้เลยนะครับ ตัวแรกก็คือเจเรยะนะครับ ตัวที่สองคือเอสมัดอัคคีนะครับ ตัวที่สามคือเอเลนเยเกอร์ ตัวที่สี่คือเลนโงคุนะครับ ตัวที่ห้าคือเออร์วินนะครับ ส่วนตัวที่หก ตัวสุดท้ายก็คือเอสคานอนะ ก็ทุกตัวที่ผมเอามาเนี่ย เท่าที่ผมดูและจำได้เนี่ย ก็เป็นตัวที่เสียชีวิตไปแล้วในเนื้อเรื่องนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตมีการชงการชุบอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่าเท่าที่ผมจำได้ก็มี หก ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ ใครที่ยังไม่ทายว่าได้ damage เท่าไหร่ ได้กี่ wave นะครับ ก็ทายกันมาได้เลยนะครับ ยังไงผมจะเอาเซตนี้ไปลง Infinite ให้ดูละกันนะครับ ว่ามันจะได้กี่ wave และ damage เท่าไหร่นะครับ โอเค ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใน map เลยดีกว่า Let's go
A few moments later.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง wave ยี่สิบสี่ แล้ว damage เราอยู่ที่ หนึ่งล้านนะ ผมจะเริ่มวางตัวละครเลยดีกว่านะครับ ก็ผมฟาร์ม เอ เอฟ เค มาได้สักพักแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้ตังค์มาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มวางเลยดีกว่านะ ก็จะเริ่มวางตัวแรกเป็นจิระยะนะครับ จิระยะผมก็ใส่ออฟไฟมาด้วยนะ น่าจะวางประมาณตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ เออ ตอนนี้ก็วางจิระยะครบแล้วนะครับ จิระยะผมใส่ออฟไฟมา damage เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย เลยนะ โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ เออ อันนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ยังไม่ได้ buff นะครับ ก็นี่เลยครับ จะถึงประมาณตรงนี้นะ จิระยะค่อนข้างเป็นตัวที่วงกว้างมากเลยนะ เออ เนี่ย ดูดิ ถึงตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ดูดิ ตรงนี้ได้หมดเลยนะ เห็นไหมอ่า แล้วก็มาถึง อ่า ปลายสุดตรงนี้นะ ถือว่าเป็นตัวที่วงกว้างมากนะครับ อ่า ตัวต่อไปก็เป็นเจ้า เอส นะ เอส ผมวางตรงนี้ แล้วก็จะวางเสริมๆกันให้มันครบทุกตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวจะวางเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมก็วาง เอส ครบแล้วนะครับ แปดตัวก็จะวางประมาณตรงนี้ คือผมไม่รู้เลยว่าผมต้องวาง เอส ยังไงให้มันได้แบบดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่วงไม่กว้างนะ แต่มันตีเร็วอะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะวางได้แบบยังไงให้มันแบบเออได้แบบคุ้มสุดอะแต่ว่าผมน่าจะวางตรงนี้แหละนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเอาเอ่อตัวแอร์ตอน wave ที่ สี่สิบสี่ ลงไหมนะ เพราะว่าตอน wave สี่สิบสี่ เนี่ยจะมีตัวแอร์ที่เลือดค่อนข้างเยอะออกมาแล้วตอนนี้คือเรามีตัวตีแอร์แค่ตัวเดียวนะครับ อ่ะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไหวไหมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่เอเลนเลยดีกว่า เอเลนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะวางตรงไหนนะ แต่มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่รู้เหมือนกันว่าโดน damage เอ้ยไม่ใช่ โดน buff แล้วมันจะเพิ่มเลือดของไททันที่อัญเชิญมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะวางใกล้เคียงกับจิระยะเลยนะครับ เออสมๆกันไปเลย ตอนนี้ผมก็วางเอเลนครบแล้วนะ ก็นี่เลยครับ วางรวมๆกันกับจิระยะเลยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าโดน buff ไปแล้วมันจะทำให้เนี่ย damage ตรงนี้เพิ่มไหมนะ ก็เออช่างมันแล้วกันนะ ตัวต่อไปก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วที่จะวางในการโจมตีมอนนะครับ ก็เป็นเจ้า เลงโกคุนะครับเลงโกคุก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวผมจะลองสุ่มๆวางก่อนแล้วกันนะตอนนี้ผมก็วางครบทุกตัวแล้วนะครับเออจริงๆผมก็วางเออร์วินเสริมไปด้วยนะแล้วก็วางเลงโกคุครบแล้วนะเลงโกคุผมก็วางได้ประมาณนี้นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในด่านนี้เนี่ยเลงโกคุวางตรงไหนแล้วมันจะได้คุ้มสุดนะครับใครที่รู้สามารถคอมเมนต์บอกกันได้แต่ผมคิดว่าตรงนี้แหละโอเคและถือว่าโอเคสำหรับผมแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะส่วนเออร์วินผมก็กดเป็น buff บนนะครับอาจจะก็จะกดประมาณนี้เลยนะจริงๆผมว่าผมจะกด buff แถวนะครับแต่ว่าผมว่ากด buff บนนี่แหละง่ายกว่านะครับในตอนนี้ผมคิดว่า buff บนแม่งง่ายกว่า buff แถวไปแล้วนะครับเออก็โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนตึงๆเลยละกันนะครับอ๋อ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีตอนไหนที่เริ่มตึงนะแต่ถ้าเกิดมีตัวหลุดแบบมานิดนึงเนี่ยผมจะถ่ายให้ดูเลยนะโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนตึงๆเลยดีกว่า
A few moments later.
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง wave ที่สี่สิบสองนะจริงๆผมว่าจะไปตัดตอน wave แบบแบบท้ายๆนะแต่ว่าผมลืมไปว่าตอน wave สี่สิบสี่เนี่ยมันจะมีตัว L ออกมานะครับเออมันจะมีตัว L ออกมาซึ่งตัว L นั้นเนี่ยก็เลือดเยอะพอสมควรนะเออถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะอัดตรงนี้ไว้เผื่อว่ามันจะแตกนะครับเออคือเผื่อว่ามันจะแตกถ้าไม่แตกก็ไม่เป็นไรเนี่ยมันมาเลยครับดูเลือดมันนะครับ เนี่ยเห็นไหมอ่าเลือดมันประมาณสี่หมื่นอะสี่หมื่นห้าหมื่นอะคือถามว่าเยอะไหมผมบอกเลยตรงๆเลยว่าไม่เยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่เราจัดมาเนี่ยมันมีแค่เจ้าเอสตัวเดียวเว้ยที่สามารถตีตัวแอร์ได้เพราะฉะนั้นผมไม่รู้เหมือนกันว่า damage มันพอไหมเออที่ผมเป็นห่วงตอนนี้คือ damage แม่งจะพอหรือเปล่าครับเออเนี่ยผม buff ยังดีนะที่ผม buff วนรอไว้นะเนี่ยดูดูก่อนว่ามันจะพอไหม damage จะพอไหมถ้าไม่พอผมว่าน่าจะได้แค่นี้นะเออเดี๋ยวมาดูกัน สู้เว้ยสู้สู้เขาโอ้โหผมว่าไม่น่าไหว โอ้ เอ็ดเอ้ย โอ้โหไม่ไหวว่ะ ท่านผู้ชม ไม่น่าไหว เยี่ย ไม่ไหวจริงๆหรอวะ กูขายเลยไป ขายขายขายไม่รู้ว่าทันไหมถ้าไม่ทันเนี่ยต้องขออภัยท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับเออ อุ้ยเฮียเฮ้ยรีบๆอัพดิ ผมกลัวไม่ไหวว่ะไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะกด buff ตรงนี้ไว้เผื่อ damage ไว้ด้วยนะ ปึ๊บ อ่ะ อู้ไม่ไหวว่ะท่านผู้ชมนี่ผมเต็มที่แล้วนะ เออเอา buff ได้แค่นี้แล้วว่ะ โอ้ย ไหวไหวไหวขอให้ไหวทีเถอะเหี้ยถ้าผ่าน wave นี้ไปได้เราอาจจะได้ห้าสิบ wave เลยนะครับท่านผู้ชม อู้ไม่ไหวว่ะ อู้ไม่ไหวท่านผู้ชมอ่าโอ้โหได้แค่สี่ห้า wave อู้โหไม่ไหวว่ะโอ้เสียดายมาก โอ้ผมเสียดายมากอันนี้คือเสียดายจริงๆเลยนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเซตตัวละครที่เสียชีวิตไปแล้วนะ มันเป็นเซตที่ผมไม่อยากจะจัดเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมคิดถึงตัวละครพวกนี้แล้วก็เออไม่เป็นไรนะครับ ได้จัดให้คนดูแล้วก็คนดูก็น่าจะคิดถึงตัวละครพวกนี้เหมือนผมนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบทุกตัวเลยนะครับ เออก็ได้ประมาณนี้ครับ อ่าสำหรับเซตนี้นะครับ ได้อยู่ที่ สี่สิบห้า wave กับ damage อีก สิบหกล้านหกแสนนะครับ ก็ถามว่าเยอะไหม ก็ถือว่าเยอะนะ แต่จริงๆมันควรจะเยอะกว่านี้นะเว้ย เพราะว่าหนึ่งเลยคือเรามีแต่ตัวตีแรงๆเว้ย อ่ะ โอเค ผมยอมรับว่า อ่า เอสกับ อ่า เออร์วิน เอ้ย ไม่ใช่ เอส กับเอลินเนี่ยอาจจะตีไม่แรงเท่าไหร่ หรือว่า damage ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่จิริยะกับ เอ่อ เรนโกคุเนี่ย คือพอถูก buff เข้าไปแล้ว damage แม่งโคตรเยอะ แต่ผมจะได้อย่างเดียวคือแม่งไม่มีตัวตีแอร์เว้ย คือผมไม่สามารถที่จะหาตัวตีแอร์แบบที่มัน damage เยอะกว่านี้อะไรอย่างนี้มาได้นะ ก็อันนี้ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เออ ก็ได้แค่ สี่สิบห้า wave อันนี้คือเสียดายพอสมควรนะ เพราะว่าผมว่ามันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดพูดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะครับ ถ้าอยากให้ทำอะไรอีก คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผม ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม